สวัสดีทุกคน วันนี้ใบจะพาทุกคนไปสุ่มนี่เลย แก๊งกระต่ายสายตึง จะบอกว่าใบมีสีฟ้ากับสีแดงแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สีม่วง ice wall แล้วก็กระเป๋าค่ะที่ยังไม่มี เดี๋ยวเราจะสุ่มเอากันให้หมดเลย แล้วก็มันสามารถสะสมโทเค็นมาแลกได้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันซิว่าวันนี้ใบจะเกลือไหม เพชรเริ่มต้นของใบก็อยู่ที่ 879,001 นะคะ สาธุขอให้ไม่เกลือนะ <laughs> ใดๆคือชุดสวยมากทุกคน โอ้กระเป๋าออกแล้ว ใบสุ่มแค่ 3 ครั้งเองกระเป๋าออกเลย โคตรเท่ โอ้ยวันนี้ถือว่ามากับดวงนะ <laughs> โอ้ทุกคนดูชุดสีฟ้าออก แต่ใบมีสีฟ้าแล้วอะเนี่ยแต่ก็ถือว่าไม่เกลือนะหมุน 5 ครั้งได้ชุดสีฟ้า หรือจริง ๆ แล้วระบบมันจะรู้ว่าใบอ้าออกอีกแล้วสีฟ้าเห็นไหม ระบบมันรู้แน่เลยอะว่าใบมีสองชุดนี้อยู่แล้วแง่โอ้ยสีแดงก็ออกดูดิทำไมถึงออกแต่อันที่มีแล้วอะสีม่วงไม่เห็นออกบ้างเลย แล้วตอนนี้ใบก็ได้โทเค็นครบที่จะแลกสีม่วงได้แล้วนะ แต่ว่าใบจะเอา ice wall ด้วยเดี๋ยวเราไปหมุนเพิ่มกันค่ะ แล้วใบก็แลกได้แล้ว เย้ รวมแล้วชุดกระต่ายนี้กับ ice wall แล้วของอื่นๆเนี่ยใบหมดไปทั้งหมด 2,850 เพชรนะทุกคน ก็ถือว่าไม่ค่อยเกลือนะ ถือว่าคุ้มเลยแหละได้ทั้งสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีม่วง แล้วน้องๆล่ะคะ สุ่มหมดกันเท่าไหร่เม้นบอกพี่ใบหน่อย